สวัสดีค่ะ หนูยังไม่สามารถตอบแทนพ่อแม่อย่างสูงสุด ให้ตัวท่านมีสัมมาทิฏฐิเป็นที่พึ่งให้กับตัวเอง ปัญหาคือตัวปัญหาเนี่ยก็เพราะว่าอยู่ต่างประเทศนะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะอยู่อีกสักระยะหนึ่ง เนื่องจากอาจได้รับโอกาสในการทำงานนะปกติหนูจะโทรคุยกับท่าน หนูรู้ว่าท่านรับรู้ว่าหนูเปลี่ยนไปมากๆ หนูพยายามพูดแต่สิ่งดีๆ เย็นๆเข้าหูท่าน ท่านก็พูดจากลับมาด้วยน้ำเสียงสดใสต่างจากก่อนที่หนูจะมีธรรมะ เราจะคุยกันด้วยโทสะเสียมากนะแต่ท่านก็ไม่ได้รู้ว่าหนูเปลี่ยนไปเพราะธรรมะ คำถามคือหนูกังวลเรื่องนี้มาก หนูควรจะทำอย่างไรดีคะ จะกลับไปเยี่ยมท่านซึ่งระยะเวลาก็แค่เดือนเศษๆ ขอบคุณมากค่ะ เรื่องการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เนี่ยนะเอาแค่ว่าเราพูดเย็นๆกับท่านนะ พูดอะไรดีๆเข้าหูท่านแล้วทำให้ท่านเกิดความรู้สึกเย็นตามนะไม่ เจ้าโทสะเหมือนแต่ก่อนเนี่ยแค่นี้นับว่าเป็นการทำบุญกับท่านแล้วนะ ถ้าด้วยยิ่งเรามีเจตนาที่จะเปลี่ยน จิตเปลี่ยนใจของท่านเนี่ยจากร้อนให้กลายเป็นเย็นจากคนไม่ค่อยมีเมตตาให้กลายเป็นคนมีเมตตาเริ่มต้นจากคนที่เขาอยากจะมีเมตตาด้วยมากที่สุดในชีวิตก็คือลูกสาวนะถ้าหากว่าลูกสาว ทำตัวเป็นลูกหัวแก้วหัวแหวน ที่น่ารักน่าเอ็นดูนะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกกับพ่อแม่ว่าเป็นลูกที่ ให้สัมผัสที่ อ่อนโยนให้สัมผัสที่มีความนุ่มนวลให้สัมผัสที่เกิดความรู้สึกสว่าง มันรู้ได้ด้วยใจนะ โทรคุยกันทีไรเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เกิดความรู้สึกสว่างขึ้นทุกครั้งแค่นี้นะด้วยเจตนาด้วยความรู้สึกรับรู้ว่าเราทำให้พ่อแม่เป็นอย่างนี้ได้เนี่ยถือว่าได้บุญอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะแล้วถ้าหากว่าจะพัฒนาต่อเป็นการ ให้พวกท่านเนี่ยได้ มามีศรัทธามามีความเข้าใจที่ถูกต้องในธรรมะ มันไม่ยากเลย มันพลิกแค่นิดเดียวคือแค่คุยให้ท่านฟัง ว่า เราเย็นลงเราดีขึ้นเรามีความสว่างสดใสขึ้นเนี่ยด้วยเหตุเพราะว่า ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็ศึกษาวิธีฝึกจิตเจริญสตินะ ถ้าหากว่า เราอยู่เมืองนอกเนี่ยนะไม่ได้ ลำบากอะไรที่จะส่งลิงก์ให้ท่านถ้าท่านเล่นอินเทอร์เน็ตเป็นหรือถ้าหากว่าท่านไม่นิยมเล่นอินเทอร์เน็ตเราก็อาจจะให้ใครที่อยู่เมืองไทยนะครับช่วยส่งซีดีธรรมะให้ท่านนะมีซีดีพระป่าครูบาอาจารย์มากมายที่เราฟังแล้วรู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกันได้มันสามารถที่จะทำให้คนร่วมสมัยเนี่ยฟังโดยไม่รู้สึกว่าจะต้องไต่บันไดสูงเกินไปเนี่ยก็ส่งให้ท่านเถอะ ถือว่าได้เจตนาที่จะทำให้ท่านเกิดศรัทธาแล้วถือว่ามีความตั้งใจนะที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้มีความตั้งมั่นอยู่ในทานตั้งมั่นอยู่ในศีลเนี่ยไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆนะตัวเจตนานั้นสำฤทธิ์ผล มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันเริ่มต้นขึ้นที่จิตใจของเราแล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ จะ มีผลต่อยอดไป ถึงขั้นที่ว่าพอกลับเมืองไทยแล้วเราจะพาท่านไปกราบไหว้พระป่าครูบาอาจารย์หรือว่าไปทำสังฆทานที่วัดใกล้ๆจะด้วย วิธีใดๆก็ตามนะที่ทำให้ท่านเกิดความติดใจ ที่จะตระเวนออกไปทำบุญกับลูกสาวนะไปแล้วมีความสุขไปแล้วมันมีความรู้สึกเย็นไปแล้วมันมีความรู้สึกดีเหมือนได้สั่งสมอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยนะเราทำไปเรื่อยๆนะแค่ตั้งใจไว้เอายังไม่ต้องกลับมายังไม่ต้องรีบร้อนนะ แค่นี้ถือว่าได้ทำกรรมแล้วในทางที่เป็นบุญในทางที่เป็นมหากุศลในทางที่ตอบแทนท่านอย่างถูกทางตามหลักของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสว่าวิธีที่จะตอบแทนพ่อแม่อย่างสมน้ำสมเนื้อมีทางเดียวคือทำให้ท่านศรัทธา ตั้งมั่นนะครับแล้วก็มีความตั้งมั่นในทานมีความตั้งมั่นในศีลนะ อันนี้เราก็เริ่มกลุยทางไว้แล้วแหละดีเหมือนกันนะที่ไม่พูดว่าเราได้ดีเพราะธรรมะเราจะชวนท่านมาตามทาง ที่เราเห็นว่าได้ดีแล้วนะก็เพราะว่าถ้าไปแหวกหญ้าให้งูตื่นเนี่ยบางทีท่านอาจจะไม่รับเอาดื้อๆเพราะว่าคนสมัยนี้นะต้องยอมรับนะแอนตี้เรื่องของศาสนากันมากกลัวถูกหลอกกลัวว่าจะเข้ารกเข้าพงกลัวว่านั่นกลัวว่านี่นะมันสารพัดข่าวแหละที่มันเป็นอัปมงคลนะในแวดวงศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นใจท่านแหละว่า จะเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยต้องใช้วิธีนี้ดีที่สุดเลยคือทำให้ท่านพูดกับเราดีๆก่อนรู้สึกถึงความเย็นจากเราก่อนแล้วก็มีความรู้สึกเชื่อนะว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเราไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยมันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่ท่านยังไม่เข้าใจยังเข้าไม่ถึงหรือยังไม่รู้จักดีพอนะพอเอ่ยปากคำเดียวเนี่ยนะไม่ว่าจะด้วยทางเมลหรือว่าทางโทรศัพท์หรือว่าจะ กลับมาบอกด้วยปากเปล่าก็ตามเนี่ย ท่านจะเชื่อนะว่า เราไม่ได้โม้เราไม่ได้ ชักชวนเพราะว่าเราไปลุ่มหลงหรือว่าไปคลั่งศาสนาหรือว่าไปถูกหลอกใครเขาหลอกมาอะไรแบบนี้มันเอาความเย็นนำมาก่อนเอาความเชื่อเอาเครดิตนะที่น่าเชื่อถือเนี่ยเป็นตัวกลุยทางก่อนอย่างนี้ถูกต้องที่สุดเลยนะครับเอาละก็สรุปคือไม่จำเป็นต้องรีบร้อนกลับมายกเว้นแต่ว่าเราเกิดความกลัวเกิดความกังวลนะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเพียงพอซึ่งถ้า ส่ออาการแบบนั้นก็ยอมแลกกับทุกอย่างได้นะแต่ว่าถ้าไม่ได้รู้สึกว่า เวลามันจะเหลือน้อยแค่ไม่เท่าไหร่เนี่ยเราก็ใจเย็นนิดนึงแล้วก็หาโอกาสที่มันมีความพร้อมพอนะครับที่จะกลับมา ในช่วงเวเคชั่นที่ยาวนิดนึงไม่ใช่กลับมาประเดี๋ยวประดาวันสองวันมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะฮะ